กรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจที่ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรไปรับการรักษาอาการเจ็บป่วยจนกระทั่งท่านมีสุขภาพดีขึ้นท่านดอกเตอร์ทักษิณป่วยจริงๆป่วยจริงๆมิใช่ป่วยทิพย์ดังที่ถูกกล่าวหาป่วยทิพย์หมายความว่าแกล้งป่วยแล้วทำเป็นคนไข้อะไรแบบนั้นซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริงและเป็นคำพูดที่หลอกลวงโกหกประชาชนมาเป็นเวลาปีๆแล้วจนกระทั่งบัดนี้เรื่องนี้จะต้องปราศจากข้อกังขาและเป็นข้อยุติ เพราะเป็นพระบรมราชโองการ ในการประกาศ ที่ทรงพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้มีถ้อยความว่าขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พระราชอำนาจที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่มาก มีมาแต่ในโบราณราชประเพณีจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั่นคือพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการ พระราชทานอภัยโทษ ซึ่งเป็นกฎหมายแม้แต่ศาลต้องปฏิบัติตามพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษพระมหากษัตริย์มีอยู่เหนือศาลโดยสมบูรณ์ดังเช่นปรากฏให้เห็นแปดปีเหลือหนึ่งปีเช่นนี้ และศาลมีอำนาจได้ก็เพราะพระมหาบารมีแห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ศาลจึงตัดสินคดีต่างๆในพระนามาภิไธยจึงเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดที่จะมีการทวนกระแสพระบรมราชโองการนี้ ดังนั้นพวกที่บังอาจทวนกระแสพระบรมราชโองการต้องการให้ศาลชี้ว่าดอกเตอร์ทักษิณป่วยทิพย์นั้น เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด และขอเสริมว่าการทำหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย นั่นคือพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ พรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า วรรคสอง หากผู้ต้องขังนั้นต้องได้รับการบำบัดรักษาเฉพาะด้าน เน้นบำบัดรักษาเฉพาะด้านหรือถ้าคงรักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำจะไม่ทุเลาดีขึ้นให้ส่งตัวผู้ต้องขังดังกล่าวไปยังสถานบำบัดรักษาสำหรับโรคนั้นโดยเฉพาะ นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของราชทัณฑ์ มาตรา ห้าสิบห้า วรรคต่อมา ในกรณีที่ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำตามวรรคสองมิให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขัง นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามตัวบทกฎหมายของกรมราชทัณฑ์ในกรณีนี้ ซึ่งเป็นการสอดคล้องระหว่างพระบรมราชโองการและพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ดังนั้นอยู่ๆศาลจะมาสั่งเอาตัวดอกเตอร์ทักษิณไปคุมขังใหม่ เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง <laughs> การร้องแรกแหกกระเชอก็ไม่ยอมหยุดนะว่าวันที่ สิบสาม ดอกเตอร์ทักษิณต้องหนีแล้วเพราะจะถูกจำคุกอีก <laughs> อะไรแบบนี้ วันที่ สามสิบ เมษายนจำได้ไหม <laughs> สามสิบ เมษายนบอกจะหนีคราวนี้ สิบสาม มิถุนายนหนีแน่เอาเข้าไป